อาการปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมจริงๆเนี่ยมันจะมีทรายหลายอย่างทรายหมายถึงสัญญาณในการเกิดข้อเข่าเสื่อมซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าขาตรงเนี้ย มันลีบครับมันลีบมันลีบมากๆปุ๊บมันก็เลยทำให้การใช้งานไปใช้ที่ข้อโดยตรงเลยแต่พอตกมาตอนเช้าหรือว่าอยู่ในท่าเดิมนานๆขยับก็ปวดนี่คืออาการของก็เกร็งหัวเข่ากดเข่าติดแบบนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเราทำประมาณ สามถึงห้า เซตนะครับค้างนับหนึ่งถึง ยี่สิบแล้วผ่อน ช้าๆโอเคไหมประมาณนี้คือถ้าเข่าไม่แข็งแรงอ่ะเราไปทำท่านี้จะยิ่งเจ็บนะครับดังนั้นมันอาจจะทำให้ปวดมากขึ้นดังนั้นแนะนำว่าทำบนเตียงก่อนมีคนไข้ครับถามมาว่ามีอาการปวดที่บริเวณหัวเข่าเนี่ยรอบๆตรงนี้นะบางครั้งนะครับงอเข่าก็ไม่ได้เหยียดเข่าก็ไม่สุดเดินเหมือนแบบเหยียดไม่สุดนะครับแล้วก็ เจอบางครั้งเลยมีอาการบวมที่หัวเข่าเกิดขึ้นด้วยถ้าเดินเยอะๆใครที่มีอาการนี้อยู่เราเรียกว่าข้อเข่าเสื่อมนะครับใครที่มีปัญหาแบบนี้มาฟังคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการบริหารลดอาการข้อเข่าเสื่อมลดอาการปวดนะครับแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อด้วยก่อนจะเข้าไปชมคลิปอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับอาการปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมจริงๆเนี่ยมันจะมีทรายหลายอย่างทรายหมายถึงสัญญาณในการเกิดข้อเข่าเสื่อมหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการปวดข้อเข่าอยู่แล้วล่ะคือทุกคนมีอาการปวดข้อเข่าไม่ได้หมายความว่ามีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะแต่มันจะมีเรื่องของการเอ็กซเรย์เพื่อจะดูช่องว่างของข้อเข่าว่าข้อเข่าเนี่ยมันมีช่องว่างของข้อคือโดยปกติข้อเข่ามันจะไม่สบกันอย่างนี้นะครับมันจะมีรอยอยู่อย่างนี้นะซึ่งมันจะมีกระดูกอยู่สามชิ้นก็จะเป็นชิ้นแรกคือกระดูกหน้าขาแบบนี้เรียก femur นะแล้วก็กระดูก tibia ที่มันเป็นหน้าแข้งนะครับอีกอันนึงคือกระดูก patella ที่อยู่ข้างบน บนกันเนี่ยเวลาใช้งานอายุเยอะขึ้นเนาะมันก็ต้องสบกันแล้วก็จะเริ่มมีการเสื่อมของหมอนรองกระดูกข้อเข่าแล้วก็ผิวข้อของ patella ก็จะทำให้มีอาการปวดรอบๆข้อเข่าเนี่ยนะครับซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อที่บริเวณหน้าขาตรงเนี้ย มันลีบครับมันลีบมันลีบมากๆปุ๊บมันก็เลยทำให้การใช้งานไปใช้ที่ข้อโดยตรงเลยแทนที่จะใช้กล้ามเนื้อในการขยับน้อยมากดังนั้นก็จะทำให้เกิดการเสียดสีข้อแล้วก็ทำให้ปวดมากขึ้นโดยเฉพาะคนที่ขึ้นบันไดเยอะๆแล้วกล้ามเนื้อไม่ค่อยมีก็จะทำให้ปวดได้ง่ายอาการของมันก็คือมันจะติดตอนเช้าอาการคือข้อติดตอนเช้าหมายว่าตื่นขึ้นมาแล้วขยับขาลำบากมากแต่พอเดินไปสักชั่วโมงนึงเนี่ยขยับขานิดๆหน่อยๆนั่งทำงานอาการดีขึ้นแล้วก็เดินได้ปกติแต่พอตกมาตอนเช้าหรือว่าอยู่ในท่าเดิมนานๆขยับก็ปวดนี่คืออาการของ กระดูกข้อเข่าเสื่อมนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะมีวิธีการบริหารเนาะอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นเนาะอาการเป็นหนักแล้วนะครับก็คือมันเริ่มที่จะงอก็ไม่ได้เหยียดก็ไม่สุดเราเรียกว่าข้อเข่าติดครับอีกอันนึงก็คือกล้ามเนื้อมันจะเริ่มอ่อนแรงนะครับเลยทำให้เวลาที่ไปใช้งานเกิดการอักเสบการบวมมากขึ้นดังนั้นเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการจัดการกับอาการปวดก่อนแล้วก็การข้อเข่าติดก่อนเนาะเราจะเช็คก่อนเนาะว่าเรามีปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วมีข้อเข่าติดไหมวิธีการไม่ยากลองเหยียดขาให้สุดแบบนี้ถ้าเราเหยียดขาโดยที่มันไม่มีช่องว่างลอดใต้อย่างนี้เลยแล้วเอามือเนี่ย ผ่านไม่ได้เลยก็แสดงว่ามันไม่ติดแต่ถ้าใครที่แบบว่าโอ้ยขาลอยอย่างเงี้ยมือนี่ผ่านได้เอารถไฟวิ่งผ่านยังได้เลยอย่างเงี้ยอันนี้คือเหยียดไม่สุดแล้วนะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองครับลองพับเข่าเข้ามาให้สุดแบบนี้ ให้สุดก็คือขามันต้องชิดกันเนาะเอาดูแบบง่ายๆไม่ต้องเอาองศามาวัดนะครับไม่เอาโกนิโอมิเตอร์มาวัดก็จะมีเครื่องวัดนะ ชิดแบบนี้ถ้าใครทำได้ก็มีปัญหาแต่ถ้าใครทำเข้ามาแล้วยังมีช่องว่างอยู่แบบนี้ไม่สามารถจะมาได้สุดแบบนี้ก็คือน่าจะมีปัญหาเรื่องข้อเข่ามันติดนะครับดังนั้นเดี๋ยวเรามาจัดการกับอาการข้อเข่าติดก่อนเหยียดขาลงไปแล้วเกร็งหัวเข่ากดเข่าติดเบาะแค่นี้เองง่ายๆเนาะ อาจจะใช้ถ้าใครที่แบบว่ามันมันติดค่อนข้างสูงนะเราใช้หมอนรองนะครับแต่ถ้าใครที่ติดไม่สูงเราก็กดลงไปเลยโอเคเนาะสมมุติว่าเริ่มต้นเราเริ่มจากเอาหมอนรองก่อนก็ได้ครับสำหรับคนที่ไม่เคยทำ ก็เกร็งหัวเข่ากดเข่าติดเบาะแบบนี้สิบครั้งเป็นหนึ่งเซตเราทำประมาณ สามถึงห้า เซตนะครับพวกนี้ก็จะช่วยกระชับกล้ามเนื้อรอบๆหัวเข่าแล้วก็เพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของหัวเข่าด้วยนะนี่คือท่าที่หนึ่งเนาะพอได้ไหมครับ ประมาณนี้ทีนี้เราจะทำให้มันยากให้มันแบบได้องศาที่เยอะขึ้นเราทำไงทำงี้ครับเอาออก แล้วกดลงไปตรงๆเลยกดลงไปตรงๆเลยนะครับบางคนก็อาจจะมีช่องว่างเหลือนิดหน่อยอย่างเงี้ยเราก็กดลงตรงๆเลยนะครับถ้าใครกดได้ติดเนี่ยแสดงว่าดีแต่ถ้าใครกดแล้วมันมันลงไม่สุดเนี่ย จะต้องเพิ่มความยากขึ้นไปอีกนี่คือระดับที่สอง พอได้เนาะโอเคต่อไประดับที่สามสมมุติว่าเราจะทำให้มันติดมาให้มันแบบได้เยอะขึ้นอ่ะเหยียดได้เยอะขึ้นเอาหมอนนะครับจากตอนแรกผมเอาวางไว้ ใต้เข่าผมไปไว้ใต้ส้นเท้าแล้วเกร็งเหมือนเดิมเห็นไหมมันก็จะติดได้มันจะลงได้ลึกขึ้นเยอะขึ้นเห็นไหม ประมาณนี้ นี่อึ๊บ นี่เลยนะครับนี่คือสำหรับการเหยียดเข่าซึ่งจริงๆเนี่ยท่านี้สำคัญมากแล้วเราต้องทำบ่อยนะครับเพราะว่าใครที่มีปัญหาเหยียดเข่าไม่สุดเนี่ยน้ำหนักมันจะไปลงขาอีกข้างหนึ่งซึ่งก็จะลำบากโอเคเนาะต่อไปครับก็คือกรณีที่มันพับเข่าได้ไม่สุดใช่ไหมพับเข่าได้ไม่สุดเราจะทำยังไงวิธีการครับเราเริ่มจากนี่เลยให้นอนก่อนเนาะแล้วลองรีเช็คนอนตะแคงก็ได้ครับแล้วลองให้เราเนี่ยพับขาเข้ามา เราใช้มือนะค่อยๆดึงเข้ามาหาตัวเองแบบนี้ ค้างไว้นับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วผ่อน นะถ้าใครที่ ทำไม่ได้เลยก็ให้เราเป็นเหยียดขาไปข้างหลังแล้วยืดบริเวณกล้ามเนื้อหน้าหน้าขาหน้าสะโพกตรงนี้ก่อน อย่างนี้นะครับยืดก่อนก็ได้ยังไม่ต้องพับเข่าเข้ามานะนึกภาพออกเนาะ แบบนี้เนาะแล้วก็ค้างนับหนึ่งถึงยี่สิบ แล้วก็ผ่อนนะครับอันนี้ยังไม่ได้ดึงขึ้นมานะแค่ดึงไปข้างหลัง มันจะตึงที่หน้าขาอาจจะปวดที่เข่าเวลาทำอ่ะอย่าทำจนปวดมากนะครับเอาแค่รู้สึกตึงๆเนาะถ้าใครทำจนปวดมากโอกาสที่เราจะเกิดข้อเข่าบวมอีกวันหนึ่งสูงมากนะเพราะว่ามันระบมแล้วก็เกิดการอักเสบเพิ่ม ถ้าเข่าบวมนี่แสดงว่าอักเสบมากแล้วดังนั้นไม่ดีนะครับน้ำมันออกมาเยอะดังนั้นต้องระวังนิดนึงเอาแค่รู้สึกตึงๆเนาะนี่ท่าที่หนึ่งทีนี้ต่อมาเราจะทำให้มันได้มากขึ้นแล้วก็ใช้ขานะพับเข้ามาเลย พับเข้ามาให้ส้นเท้านะมาชิดที่ก้นแบบนี้เห็นไหม นี่คือท่านอนตะแคงเนาะ อ่าแบบนี้ พอได้นะครับ หรือเราอาจจะทำอีกท่าหนึ่งครับแบบนี้ก็จะง่ายด้วยนอนพับ นอนคว่ำนะค่อยๆพับขาเข้าสมมุติผมเป็นขาข้างเดิมเลยนะข้างนี้ ข้างนี้เอาข้างนี้ดีกว่าเนาะจะได้เห็นภาพอย่างนี้นะครับพับขาเข้ามาเอาขาเข้ามานะครับใช้ขาอีกข้างหนึ่งกด ขาเข้าแบบนี้นะครับ อ่าเห็นว่าข้างหน้าผมผมจะค้ำไว้อย่างนี้เนาะมันก็จะตึงมากนะครับถ้าใครนอนลงมันจะไม่ตึงมาก จะไปได้เยอะขึ้น นะครับแบบนี้พับเข่าแล้วใช้ส้นเท้าอีกข้างหนึ่งกด ค้างนับหนึ่งถึง ยี่สิบแล้วผ่อน ช้าๆโอเคไหมประมาณนี้ นะครับใครที่มีปัญหาเรื่องพับเข่าไม่สุดเนี่ยก็ต้องมาทำท่าพวกนี้เพื่อ เพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของข้อเข่าเนาะ โอเคแล้วถ้าจะให้ตึงมากขึ้นก็ตั้งตัวขึ้นแล้วก็ดันเข้าให้เยอะ นะครับถามว่ามันจำเป็นต้องพับได้สุดไหมผมไม่ได้แนะนำให้พับได้สุดเลยเนาะไม่จำเป็นต้อง พับมาได้ขนาดนี้แต่แนะนำว่าเหยียดเข่ามันควรจะสุดเนาะเพราะว่าพับเข่านี้ถ้าเกินสักเนี้ยสักเท่านี้ได้นี่ถือว่าโอเคแล้วนะบางคนนี้ได้แค่นี้เองดังนั้นใครที่มันพับได้เกินเนี่ยถือว่าก็ใช้ได้ละนะครับใช้ได้ละแต่ส่วนใหญ่คนที่ปวดเข่าอ่ะอยู่อย่างนี้เลย หรือว่ามีปัญหาเรื่องข้อเข่าติดข้อเข่าอักเสบแล้วต้องผ่าตัดเนี้ยก็ต้องมาทำท่านี้นะครับโอเคเนาะต่อมาครับ อย่างที่บอกว่าเราจะเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อหน้าขา quadriceps เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อพวกนี้มันสำคัญทำให้เราสามารถใช้งานมันได้ดังนั้นเรามาฝึกเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อด้วยเนาะอ่ะวิธีการนะครับวิธีการให้เรานะครับเหมือนเดิมเลย เอา เริ่มต้นเนาะก็คือท่าแรกกันแหละก็คือกดเข่าติดเบาะอันนี้คือมันจะได้แล้วแรงของกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณหัวเข่าเห็นไหมฮะ ประมาณนี้แล้วก็ผ่อนกด ผ่อนอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อโดยเน้นไปที่กล้ามเนื้ออ่า quadriceps นะครับตรง ตรงกลางเลยกล้ามเนื้อมันต้องขึ้นเป็นลำเลยนะครับเวลาฝึกอะผมแนะนำเลยทำสองขาไปเลยมันจะดีมากนะครับเวลาทำเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเวลา ต่อไปท่าที่สองนะครับให้เราเริ่มมาท่านี้เลย ชันเข่าแบบนี้นะครับแล้วก็ยกก้น แบบนี้วางนะครับ ยกก้น วาง ยกก้นเกร็งสะโพกด้วยมันจะได้ทั้งสะโพกทั้งหน้าขาไปด้วยเนาะ อ่าปึ๊บ วาง ปึ๊บ วางทีนี้เพิ่มความยากครับเพิ่มความยากสมมุติว่าเราจะเน้นขาข้างนี้เนาะเราเหยียดขาข้างนี้ออกไป ยกก้น วาง ยกก้น วางไม่ต้องค้างนานนะครับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ลงหนึ่ง สอง สามลงสิบครั้งเป็นหนึ่งเซตให้ได้ทั้งสอง สามเซตเนาะนะครับทำทั้งสองขาไปเหมือนกันเนาะเหยียดขากระดกปลายเท้า ยกก้นวาง ยกก้นวางนี้โอเคไหมครับได้เนาะต่อมาครับกล้ามเนื้อหน้าขาตัวที่สำคัญอีกตัวนึงก็คือทางด้านข้างด้านนอกตัวนี้นะครับวิธีการเนาะให้เรางอเข่าขึ้นพอประมาณประมาณนี้นะครับแล้วก็กางขา หุบขา กางหุบแบบนี้ นะครับสิบครั้งไปหนึ่งเซตเหมือนกันตัวไม่บิดไปอย่างนี้เนาะตัวจะก้มไปข้างคว่ำไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็จะบิดแบบนี้ ได้นะครับ มันจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อก้นทางด้านนอกซึ่งมันจะมีผลกับหัวเข่าด้วยนะครับ โอเคต่อไปเหยียดขาตรงๆนะครับเหยียดขาตรงเหยียดเข่าตรงกระดกข้อเท้าขึ้นบิดขาออกนิดนึง กางขา ไม่มาข้างหน้าแบบนี้เนาะ กางไปกลางๆตัวนะไปถึงด้านหลังนะครับ เนี่ยแกนมันจะอยู่ไปทางนี้นะ มันถึงจะโดนถ้าทำแล้วรู้สึกเมื่อยที่ก้นอ่ะใช้ได้ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครทำแล้วมันมาข้างหน้าเนี่ยมันจะใช้กล้ามเนื้ออีกกลุ่มหนึ่งค่อนข้างเยอะ โอเคเนาะประมาณนี้นะครับ อ่าพอได้ไหมพอได้ไหมสุดท้ายก็จะเป็นพวกสควอตซึ่งแนะนำว่าถ้าเผื่อเราไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ข้อเข่ายังไม่ดีเนี่ยการสควอตอาจจะเป็นการสควอตโดยใช้เก้าอี้ แบบนี้ก่อนเช่นจับเก้าอี้แล้วก็ย่อเข่าลง แล้วเหยียดขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้ก่อนก็ได้หรือ เป็นแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับถ้าถ้าเริ่มเก่งขึ้นแล้วเนาะไม่ต้องมีราวจับเนาะย่อเข่าก้นแตะ แล้วก็วาง ย่อเข่าก้นแตะ วางทิ้งก้นไปข้างหลังนะครับแต่ถ้าใครทำแล้วรู้สึกว่ามันปวดข้อเข่า เราจะไม่ทำ บ่อยเพราะมันจะทำให้เจ็บเข่ามากขึ้นคือถ้าเข่าไม่แข็งแรงอ่ะเราไปทำท่านี้จะยิ่งเจ็บนะครับดังนั้นมันอาจจะทำให้ปวดมากขึ้นดังนั้นแนะนำว่าทำบนเตียงก่อนฝึกบนเตียงจนมันแข็งแล้วผ่านไปสักเดือนหนึ่งสองเดือนเราค่อยมาเริ่มเป็นสควอตเป็นแบบนี้
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.